อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันเต เตสังอุปัสสโมสุโข สาเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมตสังสโย
รับพรต่อไป
สุโข สาเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมริสามินาทิเมตสังสโย
ผู้ที่เป็นตัวแทน ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่สองอาจารย์พรเรียนเชิญท่านที่หนึ่ง นายทวีศักดิ์มูลสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ท่านที่สองนายบุญช่วยศรีมงคลอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่12ท่านที่สามพ่อวิเศษตาสืบศรี และท่านที่สี่ คุณวีระสืบศรี อาจารย์พรเรียนเชิญทั้งสี่ท่าน สุนทร พระอธิการคงเดชปัญญาทโร พระอธิการทักษิณอธิปุญโญ และพระอาจารย์สำเริงสุจิตโต
ครับวางทางยาวเลยครับ
สี่รูป
ทางยาวครับทางยาวครับ
พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลเตรียมนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ทางยาวครับ ตาทำถูกแล้วครับโอเคแล้วยืนข้างๆเลยครับ
ใจร้อนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามิ นาติเมเอตสังสโย
อันว่างัวควายช้างว่างขันมรณาต ยังมีเขางากระดูกเนื้อเหลือไว้ฝากคน สกุลกายคนนี้ยามตายสูญเปล่าแท้นอ เหลือแต่
ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลเจริญศิลป์ ท่านสปจ.คำเพียรอินทวงศ์ ท่านผู้ใหญ่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายทองพันธ์สิริหัตถ์ รองนายก เทศมนตรีตำบลเจริญศิลป์ ได้รับฉันทานุมัติ จากคณะสงฆ์ คณะกรรมการหมู่บ้าน และ ญาติพี่น้องของหลวงปู่วัลลภ สุทธสีโล ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ ของหลวงปู่วัลลภสุทธสีโล พอสังเขป เพื่อเป็นเกียรติ และเป็นอนุสรณ์ กับหลวงปู่วัลลภผู้มรณภาพ ประวัติหลวงปู่วัลลภสุทธสีโล หลวงปู่วัลลภสุทธสีโล สกุลเดิมสืบศรี ชาตะ วงเล็บเกิด เมื่อวันที่ 4 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2478 ที่บ้านเหล่าขวาว อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ของโยมบิดา คุณพ่อชมสืบศรี และโยมมารดาคุณแม่หมอนสืบศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 9 คนดังนี้ 1. หลวงปู่วัลลภสุทธสีโล ผู้มรณภาพ 2. คุณแม่มะลิศรีโคตรเสียชีวิตแล้ว 3. คุณพ่อวัลลภาสืบศรีเสียชีวิตแล้ว 4. คุณแม่เจริญเมืองพรามเสียชีวิตแล้ว 5.
คุณพ่อวิเศษตราสืบศรี อยู่ที่บ้านวังน้ำเย็น ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร 6. คุณแม่ทุมมาศรีลาวงศ์ อยู่บ้านเจริญศิลป์หมู่ 1 อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร 7. ผอ.สุธาสืบศรี ข้าราชการบำนาญอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม 8. คุณพ่อกันหาสืบศรี อยู่บ้านเจริญศิลป์หมู่ 12 อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร 9. คุณแม่วาสนาพันแก้ว อยู่บ้านเจริญศิลป์หมู่ 12 อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านเหล่าขาว อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติด้านครอบครัว ได้สมรสกับคุณแม่สมานสืบศรี สกุลเดิมหลอดบุญ มีบุตรธิดาด้วยกัน 6 คนดังนี้ 1. นายสุขะสืบศรีเสียชีวิตแล้ว 2. นายวีระสืบศรี เป็นพ่อครัวร้านอาหารตามสั่งที่บ้านเจริญศิลป์หมู่ 12 อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร 3. พระปริยศักดิ์ธรรมเตโช จำพรรษาอยู่ที่วัดศิริราชวัฒนา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร เป็นประธานนักศึกษาวิชาสมาธิพลังจิตตานุภาพ รุ่น 50 4. นางนครพนมสืบศรี อยู่ที่บ้านเจริญศิลป์หมู่ 12 อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร 5. นางวิไลวรรณสืบศรี เป็นผู้จัดการบริษัทไฮเทคชัยภูมิแอปพาเรล 2011 จำกัด จังหวัดชัยภูมิ 6. นางฉันทนาสืบศรี เป็นผู้จัดการอนันตราบ่อผุด ที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชีวิตตอนเป็นฆราวาส เมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้ว ได้ช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา บังเอิญในช่วงนั้น ที่จังหวัดอุบลราชธานีเกิดความแห้งแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล บิดามารดาจึงได้พาอพยพครอบครัวมาอยู่ที่บ้านขาม ตำบลขอใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อยู่ที่นั่นได้พักหนึ่งจึงได้อพยพมาอยู่ที่บ้านเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร เมื่อโต ขึ้นหลวงปู่วัลลภ สุทธสีโลมีครอบครัว จนลูก โตมีครอบครัวลูกส่วนหนึ่งก็จะไปทำงานที่ต่างจังหวัด หลวงปู่วัลลภ สุทธสีโลท่านเป็นห่วงลูกหลานมาก มีเวลา จะโทรศัพท์หาลูกทุกคนถามข่าว ความเป็นอยู่เป็นประจำทุกวัน ไม่เคยขาดวันหนึ่งหลายครั้งหลายรอบก็มี สุขภาพ ของหลวงปู่วัลลภก็แข็งแรง เป็นพ่อที่ขยันทำมาหากินทำทุกอย่างเผาถ่าน เพื่อหาทุนมาให้ลูกได้เล่าเรียน ท่านเลยต้องทำงานทุกอย่างเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย 20-30 ตัวที่ป่าดงพลาใช้ชีวิตแบบพอเพียง งานเสริมของท่าน ช่วงที่เป็นฆราวาสท่านเป็นพ่อพราหมณ์ รับงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ตั้งศาลพระภูมิท่านทำด้วย จิตที่มีความเมตตาค่าครูก็แล้วแต่จะให้ท่านจะไม่เรียกร้องท่านต่อสู้ชีวิต มาด้วยความอดทนไม่เคยด่าหรือว่าลูกเลย เป็นคนที่ใจเย็นชอบการพูดคุยเจรจาแต่จะพูดเสียงดัง ลูกก็เลยเกรงกลัวท่าน ท่านเป็นคนใจดีชอบการให้ทาน ช่วยงานทางวัดทางพระพุทธศาสนามาตลอดไม่เคยขาด จนอายุมากขึ้น รู้สึกว่าร่างกายจะทำงานไม่ไหว เมื่ออายุได้76 ปี ท่านเลยสละทิ้งสมบัติทั้งหมดที่มีขายวัวขายควาย ทิ้งจนหมดแล้วมาอุปสมบทเมื่ออายุ76 ปี ช่วงที่ท่าน บวชครั้งแรกท่านจำพรรษาอยู่ที่วัด บ้านหนองแสง พออายุได้79 ปีท่านก็ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศิริราชวัฒนา อำเภอเจริญศิลป์กับ ท่านพระครูวีรธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดศิริราชวัฒนาเมื่ออายุท่านได้86 ปี ท่านเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในกุฏิเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ทำให้หลวงปู่วัลลภกระดูกขาตรงสะโพกหัก ต้องดามด้วยเหล็ก นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชอำเภอสว่างแดนดิน 7 วัน โดยมีลูกชายคอยดูแล หลังกลับมา อยู่จำพรรษาที่วัดก็ติดปัญหาไม่มีคนดูแล ลูกชายจึงขออนุญาตท่านพระครูวีรธรรมสุนทร เพื่อนำท่านไปพักรักษาตัวให้อาการดีขึ้น แล้วจึงพาหลวงปู่ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดเหมือนเดิม พักรักษาตัวอยู่5 เดือนพออาการดีขึ้น พระลูกชายก็พาหลวงปู่ วัลลภท่านมาส่งที่วัดศิริราชวัฒนา ทางวัด ท่านพระครูหลวงปู่เอ ท่านมีความกรุณาได้จัดให้พระเข้าเวรยามช่วยกันดูแล หลวงปู่ ได้3 เดือน อาการของท่านก็ฉัน ข้าวอาหารได้ปกติ แต่ขาจะอ่อนแรงจุดที่ดามเหล็กไว้จึงไม่สามารถเดินได้เลย ลูกหลานก็ช่วยกันดูแล ครูบาอาจารย์ท่านก็มีภารกิจ บางช่วงก็ไม่ได้ดูแล ต้องทิ้งให้ท่านอยู่ตามลำพัง ลูกชายเลยเข้ามา ดูแลอุปถากหลวงปู่ท่าน ใช้เวลาอยู่กับหลวงปู่ท่านเป็นเวลา3 ปีเต็ม จนมาถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 7:59 น.ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ 89 ปี 13 พรรษา การจากไปของหลวงปู่วัลลภ สุทธสีโลในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับบรรดาญาติโยม ลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน ที่ต้องขาดพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้สืบทอดพระศาสนา ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ถูกความเกิดความเจ็บความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงกาลเวลากำหนดแล้ว ก็ย่อมแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พระพุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่กรรมดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ กรรมอันใด อันเป็นอกุศลกรรม เป็นความไม่ดีไม่งาม ที่หลวงปู่วัลลภได้กระทำเอาไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่เป็นฆราวาสและเป็นเพศบรรพชิต อาจจะล่วงเกินพระภิกษุสามเณร ท่านผู้มีเกียรติตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณของหลวงปู่วัลลภ สุทธสีโลด้วยเถิด แต่ถ้าหากกรรมอันใดเป็นกุศลกรรม เป็นคุณงามความดี ที่หลวงปู่วัลลภสุทธสีโล ได้กระทำเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ตอนเป็นฆราวาสและเป็นเพศบรรพชิต ที่บำเพ็ญเพียรมาขอให้บุญกุศลอันนั้น ได้โปรดส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่วัลลภสุทธสีโล ให้ไปสู่สัมปรายภพด้วยเถิด ในวาระสุดท้ายนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญ ญาติโยม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ สงบนิ่ง1 นาที เพื่อไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของหลวงปู่ วัลลภสุทธสีโลเรียนเชิญครับ
กราบนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์ ได้เมตตาวางไม้ผู้โสรัตน์วราภิรมย์ เจ้าวาดวัดเจริญศิลป์พระอธิการบุญมีฐานิสโร เจ้าวาดวัดป่าภูหินกอง ท่านพระครูวิเชียรคุณาธร เจ้าวาดวัด ดอนธาตุวิไล หลวงปู่ประจนอุตมะธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าภูเพาะ พระครู waradham สุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ สำหรับผู้ติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์
ครับ
นำใบปวารณาไปแลกที่โรงฉันน้ำร้อน ที่โรงฉันน้ำร้อนตอนนี้ได้เลย
อืม
ซึ่งท่านพระครูวรธรรมสุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ก็ได้เมตตามาร่วมพิธี พระอาจารย์สิทธิโชติญาณสังวโร พระอาจารย์สุวรรณเนติโก พระครูสุนทรธรรมวินิต เจ้าคณะตำบล หนองแปน พระอธิการคมเดชปัญญาทโร พระอธิการทักษิณอธิปุญโญพระครูวินัยธรรมนิวิต ก็มีพระครูอาจารย์หลายรูปที่ได้เมตตามา หลังจากที่ พิธีวางไม้จันทร์ วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นการประชุมเพลิง ซึ่ง ก็ขอกราบนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์ไว้เพื่อ
อืม
ประชุมเพลิงก่อน ครับ โต๊ะที่วางขวางอยู่ตรงนั้นถ้าขยับได้ก็ขยับ ออกไปก่อนก็ได้
ครับครับครับ
ถ้า เดินผ่านยากก็ดูให้ขยับโต๊ะด้วยคณะกรรมการดูด้วย ขยับโต๊ะไป
ได้
เพื่อให้ญาติโยมได้เดินเข้าไป สะดวกนิดนึง